วันนี้เดี๋ยวจะมากินแตงโมเพื่อป๊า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 อยากให้เจฟฟี่รีวิว มาดาม can you please teach me how to pick? I want the best one. You pick one for me. I eat it now.
With this one,
Yes, this one.
twenty cedi.
No problem, no problem.
Nice.
The best in your shop.
Free, free, free,
The best, the sweetest, the nicest, the biggest.
free. This one,
Are you sure?
it is sweet small.
Are you sure? ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเจฟฟี่ก็จะมารีวิวแตงโม ไม่รู้กี่กิโลหนักอะหนักมากเลยบักแตงโมบักแตงโมมาดาม This one in my country we call แตงโม
Diamond,
You say three times. แตงโมแตงโมแตงโม
diamond, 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 diamond,
Yes. แตงโมแตงโมแตงโม
diamond, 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 diamond,
แตงโมแตงโมแตงโม
diamond.
Okay, we are eating แตงโม How? Like this, like this,
Yes, cut this like this.
like this, madam.
Yeah. No, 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 no.
No.
Wait this, wait this.
Oh, this one.
Yes.
ใครที่เพิ่งมาดูเจฟฟี่ไม่ต้องดราม่าเจฟฟี่ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเลย
Like this.
Like this,
Uh-huh.
like this,
Yes.
like this,
Yeah. Wow.
like this.
Yes. Yes. Diamond, diamond, diamond,
โมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
diamond. No, no, no. Yeah. Ɔbɛpɛ ne ma mi video bi a.
อ้า ว อ้า
Yeah, yeah.
วว้าวมาดามง่ายที่สุดของการรีวิวคือเอาช้อนตักกิน มาดาม let me try.
Beautiful, beautiful. The sweet. Wow.
แตงโมแตงโมแตงโมมันมีความสากเนื้อมันเป็นแบบหยาบๆคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยกว่านี้คือต้องแช่ตู้เย็น มันจะไม่หวานเท่าเมืองไทยบอกได้เลยว่า มีความจืด มีความน้ำเยอะ ไม่หวานไม่ฉ่ำแต่ว่าที่นี่แตงโมคือเจฟฟี่ก็กินมาบ่อยแล้วนะป๊าป๊าไม่แย่เลย บางครั้งอะเจฟเคยกินแตงโมอะที่มันเปรี้ยวแล้วก็เค็มงงไหมแล้วมันเป็นสีแบบขาวๆหน่อย ดังนั้นคือเป็นอะไรที่เจฟฟี่แบบว่ารู้สึกแปลกประหลาดมาก เพราะว่าเกิดมากินแตงโมแต่หวาน แตงโมลูกนี้ราคาหนึ่งร้อยบาท มาดาม your แตงโมอร่อย เนื้อมันละเอียด มันจะไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยจะเนื้อเหนียวนิดนึง อันนี้คือกินแล้วเหมือนละลายในปากอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจฟฟี่จะห่อกลับบ้าน แล้วก็เอาไปกินที่เหมือง ไปแช่ตู้เย็นน่าจะอร่อย และก็จะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปเจฟฟี่กดไลค์กดแชร์ไว้ ครั้งหน้าจะพาไปดูอีก วัฒนธรรมการกินอาหารความเป็นอยู่ของชาวกาน่า เด็กๆกาน่า ฮาย
แตงโมแตงโม
แตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานกินรับประทาน
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนกดติดตามที่เพจไว้ bye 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 bye.